สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มีงานแล้วครับ เฒ่าแก่ปอกสิพาไปเอาข้าวครับ
ก็พอไป
เฒ่าแก่ผู้สมกำลังสิเอาเฟียง เอาหญ้าไปปลูกครับ
เดี๋ยวจะอยากบอกเรื่องดีก็บอกว่าจี
เว้าบ่ถอกเลยเนาะ นี่ครับ เฒ่าแก่กำลังฟักลาบ กำลังฟักลาบให้งัวอยู่
งานแต่งเด็กวัดมิวสิกครับ <coughs> กำลังสิลาบ
สิเอาหญ้าไปปลูกให้งัวกิน ไปดีกว่า ยานพาหนะเฮาก็ใส่นิสสันครับ ฟรอนเทียร์ ช่วงล่างดีครับ บริษัทนี้ใส่แต่นิสสันครับ บ้านใดนี่
หนองคูน
บ้านหนองคูน
หม่องกองยาวเด้อ
หม่องกองยาวอะ
หม่องรถเกี่ยว
จอดร้านค้าอยู่ครับตอนนี้ อ้าว อ้าว เปิดก็บ่ออก
ถ่ายแม่ค้า ถ่ายไผอยู่นี่ เดี๋ยวเซลฟี่ ว่าแล้วสิได้พวกฟรี
ฝากช่องในที่น่ะ
กำลังใส่เฒ่าแก่ไปซื้อแนวกินอยู่ครับ
เจ้าก็ฝากช่องในที่น่ะ หาเราให้ลูกสาวเรากดไปเบิ่งช่องเจ้า มีคนติดตามอยู่ตัว
ฮะ กำลังสิไปเอาข้าว ฮะ เก็บสุอย่างสุแนว
เมื่อยนะ
บางอย่างก่อนลูกเรียนเหียนเนี่ย
มาเที่ยง
อันขายเขาว่าขายเหรอ
โตตลกข่อยตะนั่น
ตลกเจ้า
เออ เนาะ ข่อยก็ว่าอยู่
คันนั้นมันแรง
คันมันแห้งโพดนะ
มันแรง
โดนแรงเลยจ้ะ
ผ้าบักตางหัวซักหัวขวบเอา
เออ
เออ ฮะ ตึก ตึกบัง
ใส่หม่องอันนี้
รถเกี่ยว
รถเกี่ยวใหญ่นี่บ่เด่น
เออ รถเกี่ยวใหญ่นี่นะ
อันนี้นี่ ใส่
เขาไปนี่เลย เราเลยสิ ไปแล้วอย่างนี้เราไม่เอง ถอยออกไปดีแล้วเราไป
นี่นะเราสูง
เออเราขึ้นสูง
หนาเราอยู่ใส่มัน
เราอยู่คุณเนาะ
โอ้ทั้ง
เอาเขาทั้งเดียว
ที่ว่าถอยไปนี่บ่
เออเดี๋ยวถอยไปนี่ ป่วยได้บ่เพราะว่าเราเฮ็ดอันนี้ มาดาน
ถึงแล้วครับ
ยายกี่แม่
พอดีป่ะ เฮ้ยสกโลกส้นล้นคักเนาะ
แค่ทีแต่ว่าที่ว่าเบรกเนี่ย
เออ เฒ่าแก่บ่มีราศีเลยวะเนาะต้องไปอยู่ราศีซะแล้ว
มื้อนั้นก็ใช่ก๋วยเตี๋ยวความ
เออมื้อนั้นก็ถวยก๋วยเตี๋ยวขวม
เอาไว้เรื่องเรา
ใส่เจ้าของ
พูดเจ้าของ เราขอหาปากกาแม่กี้มาเขียนซื้อโลกกัน
เฒ่าแก่กำลังตรวจเขา
สวยดีแล้วที เขาก็ขายน้อยแฮะ
โอ้ยข่อยเนี่ยข่อยบ่ได้เขาได้ยี่ปอก
อืม
ยังว่าทั้งมันแรงทั้งน้ำท่วมเนาะดีเปียงข่อยได้เกี่ยว
ให้จะปีได้
อันให้ไว้ตั้งไว้แม่น
เมียนเออหมู่ข่อยจ้างอันให้ไว้หมดนั่นล่ะ เออ อิหยัง
โอ้ย ไปกินก๋วยเตี๋ยวสิว่าทายอีกว่าเปรี้ยว
บ่ได้
เป็นหยัง
ตาย
เนาะที่ต้องไล่งานจ้ะ
โอ้
ไม่ใช่บุญยังหูจักเนาะ ต้องเด็กวัดเนาะ
เออ
ผู้ติดตามหลายคนหรอก
เจ็ดคน
มาสาม
เบิ่งเสร็จแล้ว20
มันยังว่าหนาที่ยังก่อน
ฮะหนักมันเศร้าเลยอะ เศร้าเลยปะ กินม่วงกับเราม่วงปะ แม่น้อยกินข้าวอยู่แม่น้อยกินข้าวอยู่เดี๋ยวแม่น้อยโทรมา โอ้รถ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 เดี๋ยวรถไปปู
รถอันนี้อยู่โรงพยาบาลแกกำลังมาหรอ
คิดว่าเอาอันโอ่งไปพะยี่เขียว
เอาแล้วโอ่งไปใส่
เขียวโอ่งล่องทงไปไว้หน้า
โอ้
โอ่งแดงอย่างเงี้ย
โอ่งแดงนี่นะ
เออ
คือเสียวขึ้นไปได้
เราเสียเราออกจากเฮียนเราแล้วเราเสียเส้นแต่รถไถ
ไปแม่นนอนอยู่ทงกับเดิน
เออเราก็นอนอยู่ทงตัวพะยี่เขียว เราก็เฝ้าอันนี้เราอยู่อัน
ปอกหมูแล้ว
บ่ปุ่นเด้ทงหน้าอีหลีหน้าเรานอนเท่าดีแหม
บ่แม่ลงไปทางมัน
ทางขอกองทานเล่าหลายๆแหมฟังเสียวแหม
เดี๋ยวผมแม่ มองสะพานนั่นแหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเลิกที่ถึงมา
อ๋อ เลาะพะยาขาวนะ
อืม เรานอนเฝ้าเจ้าว่าปูว่าปลาเจ้าว่ากบว่าหยังเล่าตัวอยู่หั่น
เอาอยู่เฮียนนี่บ่เด่น
กันนี่ละเฮียเล่า
เรื่องเล่า
แล้วว่าเห็นเพิ่นยังงอนางอยู่
ไปใส่
มันผู้ใดอยู่เฮียนหลังนี้บัด
ไม่ยังหมอนเด้ ไปเก็บบักยมไปเก็บบักยมบ่มาพ่อเก็บบักยมไป เก็บบักยมไป เอายม
55
โยม
มันตาลดิ
ไหน โยม
ตาล
ตามใช้เงิน
โยม
เยี่ยว บ่ พวกที่ว่าเป็นรองเท้า
มันคือสิบ่ผ่า
หาสอง
โอ้ มีงานหรอเนาะ
ฮะ
ติดโควิดเนาะ
เนาะ
งานเวทีเจ้าไหม
อันแบบที่มันเข้าไปแล้ว
มาเข้าแล้ว
เงินมันเสีย3,000มันเข้าไป
เจ้าเลย
อีก2,000กูว่าได้ไปปรับมันยังบ่รู้ในบัญชี
เนาะ
ปรับ
เนี่ยสง
ก็โอนไปไหนไหนวะเปียว
เสียแบบไหนเด่น
เสียในบัญชีไหม
โอ้คือสิเสียได้ ให้เขาไปกดบอกยังไง
มันให้ข้อมูลเนาะ 50 3,000
โอ้ย นั่งก็นั่งบ่รอบ่งาน อืม สม
เสียไปจังได๋วะ 54เอาตัวนี้ว่านี่เข้าไปเลย แม่นบ่นี่
ฮะ
ตัวนี้มันกันไว้
ลืม
เอาตัวนี้ขึ้นมานำ18สอบไปเนาะ
เออ
5 4 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6อีกคู่หนึ่งแล้วเนาะเปียว มันให้ข้อมูลเขาในโทรศัพท์นี่ มันแอบไหม 55
โอ้ บ่สมบ่ลูก นี่ล่ะบ่สมบ่
ลูกยังไง
เฮ้ยสม เฮ้ยสม จะไปเอาเขาไม้หรือเขาเก้าคนนั่นไปบ้านด้าน
เต้าคือกันเขา
เรียบร้อยครับ เมียแน่เล็กหน่อย
12เกี่ยวที่ไหนพวกหันคนก็เจ้าคนไปรถบักไง400หันไปเต็มหมอกกว่า
มันต้องเป็นเขาอัน เขา
พวกใหญ่โอ่งอยู่ใส่ล่ะ
สิย่ายไปไว้ทง
มึงกินอยู่บ่
ฮะ
มึงกินอยู่บ่
บ่
กินแล้วมึงนอนมึงต้องกิน
เนาะ กาแฟปลอมตัวนี้กินแล้วนอน
เขาว่าเขาบ่อยากให้กินเลย กาแฟโมนี่
ไปยัง
คุณ กาแฟยังเขาเอาใส่ไว้มันก็ตกตะกอนนึงเขาแหละเนาะ
อืม
มันที่ยังนี่บอกว่าบอก เนี่ยเลยไปลงไว้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาลาเจ้าเปียวของเมียหน่อย ประมาณ40 ซอง
นั่นไปเอารถนั่นขึ้น
ก็จะเอาขึ้นได้
จักแล้วล่ะเพิ่นเอาไปหน่วยหนึ่งเลยล่ะ
เอาไปด้วยนึงแล้ว
เออ
มันมาเอาไหมวะนี่
เออ
ใส่พนักงานเดียวคน
หลายคนอยู่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสางเขาแล้วครับ เดี๋ยวเสียวลง กำลัง ขั้นได้ทีเลย
ไปดิ
เก่าขึ้น
ตัวเอ็มกูกินของเขียวได้ว่าหาลงลูก
นี่อย่าง บ่ได้ทายเจ้ากินเขาได้เลยเนาะ
ป่าต้องไปเจอเราที่ว่าไม่เรียนยังไงมาเอ็ม
เราได้
เราไม่หน่อย
หน่อยได้ปะ
หน่อยมีเรียกเราคงดีอยู่
เนี่ย บ้านเฮานี่
เออ ประมาณ40ใส่มาละ
เขาขายอีกหรือเปล่า
ถูกไหม ไม่ใช่คนโตนะ ถูกไหมนี่ก็โตหมด
นะ โอ้โห เห็นแต่มีอหย่าง ฝนตกแท้
ยัง
โอ้ห้องเลย นะ
เป็นห้องตัวผม กบเลี้ยง กบเลี้ยงก็เห็นห้องตัวผม
ว่าบางเทียกับแม่นอยู่เด้
ตกว่าลิ้นแม่นอยู่
ว่างก็ป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะ ไปกินเขาวแล้วก็ไปเอาตัวครับ เดี๋ยวพอกันอยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ โอเคครับตอนนี้เขาก็ เสร็จภารกิจแล้วครับ เอาเขามาเรียบร้อยจะเอารถไปเก็บแล้วครับ เฮ้ย เอารถไปเก็บ บักหลึง มา ใส่เกียร์ใส่เกียร์ จะหนึ่ง เอารถไปเก็บก่อนครับแล้วงานแล้ว เฮ้ยกูหูอยู่ดอกกูไม่ได้ไปพุ่น บีบหยังลากปานนั่นเนาะดึงเนาะ ให้ดึงลงตีจักบาทนี่ เด้อ <coughs> บอกเป็นสู่เขาได้ <laughs> ส้นไม่ร้อนจังเนาะ บัวมันลูกเรียนนี่เฮ็ดจังไดเนาะ
คือโรงเรียน รถไถ
โอเคครับมื้อนี้ก็แล้วงานแล้ว คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ